สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวีวิทย์วันนี้ชัยชื่อเล่นชื่อฮันโน วันนี้ผมจะมา present โครงงานที่ชื่อว่า Animations about COVID เป้าหมายการเรียนรู้มีก่อนอื่นอ่ะเราต้องเรียนวิธีการวาดการ์ตูนก่อนที่เราจะทำการ์ตูนครับ ได้สรุปเรื่องโควิดหรือและเรียนเรื่องโควิด เราต้องเรียนรู้ก่อนว่าโควิดมันคืออะไร ก่อนก่อนที่จะทำเป็นแอนิเมชันสอนเรื่องโควิดครับ และอันสุดท้ายคือ เราให้ความรู้คนอื่นเรื่องโควิดในแอนิเมชันครับ ก็คือแบบเราอ่ะทำแอนิเมชันเพื่อสอนคนอื่นว่าโควิดคืออะไร ป้องกันยังไงระบาดยังไงนะครับ แผนการดำเนินงานของโครงงานนี้มีขั้นที่หนึ่ง เราต้องเรียนรู้เรื่องโควิดก่อนว่ามันแพร่กระจายยังไง มันป้องกันได้ยังไงแบบนี้เป็นต้นครับ ขั้นที่สองคือทำสคริปต์สคริปต์คืออะไรสคริปต์มันเป็นตัวที่เราอ่ะทำเพื่อเราเขียนบนเอ่อกระดาษหรือ iPad หรือคอมพิวเตอร์อะไรก็ได้ที่เราสามารถเขียนลงไปว่าตัวแอนิเมชันตัวการ์ตูนที่อยู่ในเอ่อคลิปหนึ่งอ่ะเขาทำอะไรบ้าง แล้วก็เขียนเป็นสคริปต์เราก็สามารถมีสคริปต์ได้ว่าเราจะพูดอะไรพากย์เสียงตัวตัวการ์ตูนได้ครับ ต่อมาเราต้องเรียนด้วยการวาดรูปแอนิเมชันเอ่อในโครงงานนี้ผมใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Procreate ในการในการวาดรูปแอนิเมชันของของโครงงานนี้ครับและขั้นที่สามคือหลังจากที่เราอ่ะทำเอ่อเราทำสคริปต์เสร็จแล้ว เราเรียนเรื่องโควิดเสร็จแล้ว แล้วเราก็เรียนเรื่อง Procreate เสร็จแล้ว เราก็วาดแอนิเมชันต่อมาเราก็ลง sound effect หลังจากที่เราวาดเสร็จแล้วเราสามารถลง sound effect เราลงเพลงทำให้ตัวคลิปวิดีโอยาวแค่ไหนก็ได้ สั้นแค่ไหนก็ได้ ให้มันดังให้มันเบา แล้วก็ให้มันเร็วให้มันช้าเท่าไหร่ก็ได้ที่เราต้องการ ในการใช้ตัวแอปพลิเคชันที่ edit ได้ ในโครงงานนี้ผมใช้แอปพลิเคชัน edit ที่ชื่อว่า InShot ขั้นที่ห้าคือ หลังจากที่เราวาดแอนิเมชันเสร็จแล้วเรา edit ทุกอย่างที่เราต้องการเสร็จแล้วเราก็ลง YouTube และหลังจากลง YouTube แล้วขั้นสุดท้ายคือเออเราเขียนสรุปในงาน คลิปที่หนึ่งที่ละที่ผมอ่ะทำในโครงงานนี้ชื่อว่า How the COVID Spread คลิปนี้เป็นคลิปอันแรกที่ผมทำ คลิปนี้เป็นเรื่องโควิดระบาดได้ยังไง เอ่อ คลิปเนี้ยผมใช้เวลาสองถึงสามเดือน สองเดือนกว่าๆในการทำ เอ่อความแม้พอแต่ความยาวของคลิปอ่ะคือหนึ่งนาทีกับสี่นาที เหตุผลทำไมมันสั้นจังเพราะว่าหนึ่งอ่ะ ผมอ่ะเอ่อเขียนวาดรูป background เยอะในเอ่อในแอนิเมชันนี้ และสองคือว่าผมไม่รู้วิธีการแบบเอ่อ duplicate ตัวรูปและลบแก้ๆกันเลยตอนที่ผมอ่ะอยากเอ่มอยากแก้อะไรอ่ะ เป็นแบบอันที่สองอ่ะผมอ่ะต้องแบบเอ่อเขียนลอกทุกอย่างของอันแรกว่าจะให้อะไรไม่ขยับแล้วก็แค่เปลี่ยนตรงที่ขยับเท่านั้น เอ่อนี่คือคลิปของ How the COVID Spread เชิญรับชมได้เลยครับ คลิปที่สองมีชื่อว่า How to Prevent COVID ครับ คลิปนี้อ่ะเป็นคลิปที่สอนว่าป้องกันโควิดยังไง คลิปนี้อ่ะแม้คลิปนี้มีความยาวหนึ่งนาทีกับยี่สิบห้าวินาที หรือยี่สิบเอ็ดวินาทีมากกว่าคลิปที่แล้วอ่ะ คลิปนี้ใช้เวลาแค่เดือนกว่าๆในการทำ เหตุผลที่ใช้เวลาสั้นกว่าเพราะหนึ่งคลิปนี้ผมเรียนด้วยกันเอ่อตัว duplicate ตัวรูปแล้วก็เลยแบบผมไม่ต้องเขียนทุกพิกเซลผมแค่ลบแค่ตรงที่จะ animate เท่านั้น และสองคือว่าคลิปนี้ไม่ค่อยมี background เยอะมากขนาดนั้น เอ่อคลิปคลิป how to prevent COVID ครับนี่เชิญรับชมคลิป how to prevent COVID เลยครับ เรื่องที่ควรปรับปรุงแก้ไข มีควร reuse background ของคลิป reuse background คืออะไร reuse background คือว่าถ้าเกิดว่าผมอาจจะทำคลิปที่สามแล้วผมอยากได้ฉากตึกเป็น background ผมก็สามารถเอาคลิปแรก เอา background ตึกจากคลิปแรกมาใส่ในคลิปที่สามได้ และการที่ทำแบบนี้สามารถให้เวลาผมในการทำฉาก background ที่ดีกว่านี้ได้ ต่อมาคือควรเรียน Procreate หรือเรียนแอนิเมชันให้มากขึ้น เอ่อตัวอย่างของนี้คือว่าคลิปที่หนึ่งอ่ะก่อนเรียนเอ่อเรื่องตัว duplicate ตัวรูปอะผมใช้เวลาสองถึงสามเดือนในการทำแต่อีกอันในคลิปอ่ะคลิปที่สองอ่ะในเมื่อเรียนแล้วอ่ะใช้แค่เดือนกว่าๆในการทำแม้คลิปที่สองอ่ะใช้เวลามากกว่า มีเวลามีระยะเวลามากกว่าคลิปแรก ต่อมาคือควรเตรียมเตรียมเขียนสคริปต์ให้ดีกว่านี้ก่อนทำเหตุผลทำไมนี่ดีเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอ่ะเขียนสคริปต์แล้วก็วาดรูปไปแล้วแล้วเราต้องแก้อะไรบางอย่างเราต้องลบทั้งตัวเออที่เราทำไปแล้วและเราก็ต้องลบสคริปต์ทำให้แบบนั้นไปเรื่อยๆนี่คืออีกเหตุผลทำไมคลิปแรกอะถึงใช้เวลามากกว่าคลิปที่สอง สรุป Animation about COVID หรือสรุปรายงาน คือหนึ่งได้เรียนรู้เรื่องโควิด เราเองอ่ะได้เรียนรู้เรื่องโควิดมากขึ้น แล้วก็เราได้หัดวาดแอนิเมชันโดยใช้โปรแกรม Procreate ได้รู้ว่าแอนิเมชันใช้เวลานานมากในการทำ แล้วก็เราอ่ะเข้าใจเรื่องโควิด และเราสามารถสอนคนอื่นเรื่องโควิดได้ แต่ในเมื่อคลิปที่ผมส่งอ่ะเอ่อลงอ่ะไม่ค่อยเอ่อไม่ค่อยนานมากอ่ะแบบไม่กี่วันที่แล้วอ่ะยังไม่ค่อยมีคนดูมากใน YouTube เพราะว่าเพิ่งลงใหม่ๆ แล้วก็สรุปโครงงาน Animation about COVID จบลงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ